กลับเข้าสู่เนชั่นสุดสัปดาห์ครับจะหลังจากที่จะมีการแถลงนโยบายผมเชื่อว่าหลายคน
ครับ
เปิดทีวีพร้อมเพลงนี้ในหัวเลยเงินกำลังจะหมุนไป <laughs> กำลังจะหมุนไปจะได้ไหมพี่ก๊อฟแล้วเขาบอกว่าอันนี้ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้อีก
ครับ ครับ คือกลายเป็น เงื่อนตายทางการเมือง
ครับ
ของพรรคเพื่อไทยเขานะฮะคือทำก็ถูกตั้งคำถามไม่ทำก็โดนร้องนะฮะว่าไปหาเสียงหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าแล้วก็เสียคะแนนด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าสมมุติว่าจะรอดนะว่าไม่ทำเพราะว่าทุกหน่วยงานเตือนแต่ก็เสียคะแนนเพราะว่าจริงๆแล้วคนอยากได้
ครับ
ไปสำรวจพื้นที่ต่างจังหวัดภูธรกรุงเทพทุกที่มีแต่คนเรียกร้องให้แจกสักที
อันนี้ ครับ คือหลายโพลเนี่ยผมก็สับสนเหมือนกันนะไปถามเห็นด้วยไหมกับนโยบายนี้ไม่เห็นด้วยข้อ2อยากได้ไหมอยากได้
ครับ อยากได้
เนี่ยนะฮะ
<laughs>
คุณจุลพันธ์ออกมาบอกเลยครับบอกว่ากระบวนการยังเดินหน้าต่อใครที่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนได้ถึง15กันยายน
ครับ ครับ
จากนั้นก็จะเป็นคิวคนไม่มีสมาร์ทโฟนคุณจุลพันธ์บอกตามเดิมเลยตามเดิมเลยเดี๋ยวมีแถลงด้วยตอนแถลง
ครับ ครับ
นโยบายรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
ครับทีนี้ตอนที่แถลงนโยบายแล้วก็ประชุมครม.นัดแรกเนี่ยต้องจับตาเพราะว่าเห็นว่าจะแจกกลุ่มเปราะบางก่อนเลยนะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ ฮะ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วทุกเรื่องที่พูดกันมาตอนนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องที่ตกลงกันมาตั้งแต่ตอนหาเสียงเลยนะอันนี้ก็ต้องยอมรับรวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อก่อนหน้านี้ก็ไปโจมตีเขาไว้นะแต่ตอนนี้ก็จะใช้กลไกนี้แล้ว
ครับ ก็
ทีนี้มันมีเงื่อนแง่อีกนิดหนึ่งก็คือว่า อันเนี้ยที่ต้องเร่งแจกเนี่ยไม่มีใครว่าเพราะว่าเป็นของปีงบประมาณนี้เป็นงบเพิ่มเติม
ครับ 67 ครับ
122,000 ล้านเนี่ยอะไรนี่นะฮะพอไปแจกแล้วเนี่ยเขาก็เลยเลือกแจกกลุ่มเปราะบางแล้วก็มีกลไกง่ายเพราะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วแต่ก้อนที่สองนี่สิครับ
ฮะ ครับ ตั้งแต่ในสภาคุณไหมถามเอาตังมาจากไหน
ครับ
มันจะพอหรือเปล่าแล้วมันจะมีประเด็นไหม
ครับ
แล้วนี่มีคนมาถามผมอีกคุณอ๋องเขาจะแจกเงินสดหรือเขาจะแจกดิจิตอลเนี่ยรอบสองแล้วบอกโอ้โหไม่แน่ใจว่าในรัฐบาลเขาจะทราบกันหรือยัง
นี่แหละฮะเพราะว่าจริงๆแล้วคนในรัฐบาลคือพรรครัฐบาลนะครับก็คือคุณวิสุทธิ์
ครับ
ไชยณรุณเนี่ยไปให้สัมภาษณ์นะฮะเป็นประธานวิปนะครับไปให้สัมภาษณ์รายการโทรทัศน์เอาไว้
ครับ
นะฮะว่าล็อต2ก็อาจจะแจกเป็นเงินสดอีก
อ้าว
แล้วก็แบ่งครึ่งด้วย
ครับ
ทีละครึ่ง จะไปยืมโครงการของคุณพลเอกประยุทธ์มาใช้หรือเปล่าไม่รู้นะคนละครึ่งนะทีละ
อ๋อ ฮะ
5,000 5,000 5,000 แล้วก็ปรากฏว่าไปสัมภาษณ์คุณจุลพันธ์คุณจุลพันธ์บอกไม่ได้
ครับ คนละเรื่องเลยคุณจุลพันธ์บอกว่าบางส่วนเป็นเงินสดบางส่วนยังต้องเป็น wallet อยู่นะเพราะเศรษฐกิจการกระตุ้นมันต้องรีบแต่ก็ต้องให้เหมาะสมเงินต้องได้ถึงมือประชาชนต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจคือคุณจุลพันธ์บอกแบบนี้ท่านผู้ชมครับการที่แบ่งเนี่ย
ครับ ครับ
จากก้อนใหญ่แบ่ง2รอบมันก็เป็นพายุเศรษฐกิจได้ไม่มากพออยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดแจกเป็นเงินสดไปหมดปุ๊บมันไม่มีดิจิตอลวอลเล็ตก็จะไปรากฐานอันนึงที่อยากให้คนอะไรนะเข้าถึงดิจิตอลเพิ่มมากขึ้น
ใช่มันก็ไม่ได้
แล้วมีผมเข้าใจคุณจุลพันธ์ไปพูดอีกบางคนที่ไปบอกอะไรนะแจกเป็นเงินสดหมดก็ทำงานสภาอาจจะไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าอยากจะทำอะไรตอนแรกผมฟังคุณจุลพันธ์เอ๊ะคุณจุลพันธ์พูดถึงใคร
ครับ <laughs> รู้สึกจะพรรคเดียวกันด้วยนะ
นะ
ทำไมตอบไม่เหมือนกันนะฮะ
ฮะแต่คุณจุลพันธ์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยที่ดูเรื่องนี้เป็นหลักอยู่แล้ว
ใช่ครับโดยตรงนะก็ต้องยอมรับนะครับว่าอย่างไงก็ต้องฟังคุณจุลพันธ์เป็นหลักนะฮะแต่ว่าจริงๆก็ต้องยอมรับอีกเช่นกันว่าท่านก็แถลงเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ แล้ว บางทีผมสงสัยว่าอยู่ในห้องไลน์เดียวกันไหม <laughs> เวลาทำงานเดี๋ยวนี้ใช้คุยกันในห้องไลน์เนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วถามเอกชนบ้างท่านผู้ชมหลายคนบอกตอนนี้ปากท้องฝืดเศรษฐกิจเคืองคนเดินตลาดต่างจังหวัดนี่มาบอกกับผม เป็นนักข่าวนะ
ครับ
ผมช่วยกระตุ้นอาจจะลำบากในพื้นที่บ้านตัวเองก็พอแล้วแต่ว่าเขาบอกตลาดบางตลาดตรงนี้ต่างจังหวัดไม่มีคนเดินเลยพี่ก๊อฟเอกชนก็บอกมันต้องรีบลงเงินไปในพื้นที่เร็วที่สุด
ครับ ใช่ครับก็จริงๆแล้วก็เอกชนถ้าเราไปเช็คดูก็ขานรับเรื่องเงินหมื่นนะ
ครับ
แล้วก็จริงๆก็อยากให้แจกเป็นเงินสดด้วยซ้ำนะเพราะจะได้ไปใช้ได้เลยนะใช้ได้เร็วกว่า
ด้วยเพราะมันง่ายกว่า ครับ มีคุณพยงศรีวณิชครับประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันกกรนะครับก็จะมีหอการค้าสภาอุดแล้วก็สมาคมธนาคารไทยท่านก็บอกว่าเศรษฐกิจตอนนี้อยากให้ส่งผ่านเม็ดเงินให้เร็วเลย
นะครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางครับเดี๋ยวมันจะได้กระชุ่มกระชวยคนฐานรากสร้างโอกาสสร้างอารมณ์ให้ระบบเศรษฐกิจอารมณ์นี่หมายถึงว่าพอเงินมันหมุนไปปุ๊บมันคึกคักคนก็จะรู้สึกอยากจ่ายตังค์มากขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ เนี่ยนะฮะแล้วก็มี5ข้อเสนอของภาคเอกชนก็คือผันเศรษฐกิจนอกระบบเข้าสู่ในระบบอันนี้ตรงตามกับที่คุณทักษิณพูดไว้
คุ้นๆนะ ฮะ
ในเวที Dinner Talk นะครับจะสร้างตัวคูณเศรษฐกิจได้สูงครับ
ครับ
เติมเครื่องมือเพื่อช่วยให้ SME ปรับตัวได้
ฮะ
แก้หนี้ครัวเรือนและให้สินเชื่ออย่างยั่งยืน
ครับ
เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการก้าวทันกระแสโลกและเร่งดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศครับ
อันนี้ คล้ายๆ vision อดีตนายกทักษิณหลายข้ออยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โดยเฉพาะการเติมเครื่องมือ SME แก้หนี้ครัวเรือนนะครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่งประธานคณะกรรมการหอการค้าไทยครับคุณสนั่นอังอุบลกุลเขาบอกว่า
ครับ
ที่ต้องเร่งเลยนี่พูดเหมือนกันเลย
ครับ
เงินหมื่นต้องมาครับต้องแจกก่อนเลยอันนี้เป็นเรื่องด่วนมากรวมไปถึงการดูแลค่าครองชีพการจัดการปัญหาเรื่องน้ำแล้วต้องเร่งเบิกจ่ายงบให้ครบตั้งแต่ปี67เลยนะ
ครับ ครับ ครับ
และต่อเนื่องงบ68ด้วยต้องอยู่ในกำหนดเพราะตอนนี้หลายคนก็บ่นๆให้ฟังอีกแล้วท่านผู้ชมครับบอกอะไรนะ งบรัฐออกช้าบางคนบอกนี่ต้องขายบุญเก่ากินก่อน
อืม
ในขณะที่กำลังรองบค้างท่อโดยเฉพาะงบโครงการก่อสร้าง
ใช่ครับคือก่อนหน้านี้ผมก็มีส่งทีมงานไปคุยมากับทาง นายกสมาคมการก่อสร้างคุณลิซ่านะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านที่เป็นผู้ประกอบการก็บ่นว่าคือเบิกเงินได้ช้ามากแล้วก็จุกจิกมาก
ครับ ฮะ
ตรวจแล้วตรวจอีกนะฮะคือโอเคตรวจเพื่อโปร่งใสเนี่ยโอเคแต่บางทีมันเหมือนกับดึงเวลาอะไรหรือเปล่าหรือกลั่นแกล้งหรือเปล่าอันนี้เยอะมากที่เขาบ่นกันมาครับ
ใช่ ครับ อ่ะก็เดี๋ยวต้องรอนะครับเห็นบอกงบค้างท่อของปี 67เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
คุณสนั่นอีกครับก็บอกว่าการกำหนดแจกเงินหมื่นในเอกชนเคยเสนอไปแล้วก็คือเอาเปราะบางก่อนก็ได้แล้วก็มีกลุ่มผู้พิการด้วยแล้วถ้าเงินเหลืออยากจะแจกให้ครบถ้วนอันนี้รอรัฐบาลแถลงได้นะฮะแปลว่าให้รีบก่อนไอ้ก้อนนี้นะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ แล้วก็มาที่คุณเกรียงไกรเทียนนุกุลนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยอันนี้ท่านก็ย้ำหลายครั้งนะครับเรื่องสินค้าราคาถูกนำเข้าจากจีน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ต้องแก้มี การพูดถึงว่าจะเสียเอกราชทาง
โอ้โห
สินค้าเลยนะ
ครับ
ฮะแล้วก็ลดต้นทุนค่าไฟฟ้าพลังงานและเติมเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ100,000 ล้านบาทให้ SME เพื่อเสริมสภาพคล่องครับ
ครับและก็บอกระยะยาวต้องอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยนะถ้าเราจะปรับตัวอุตสาหกรรมใหม่ครับกฎหมายซ้ำซ้อนมีเป็นแสนฉบับโอ้โหคุณเกรียงไกรบอกนะครับคือจะได้เอื้อเอกชนทำงานง่ายขึ้นแต่เร่งด่วนคือการทุ่มตลาดสินค้าจีนหลายคนบ่นแต่หลายคนที่บ่นก็ไปซื้อของถูกๆจากเขาเหมือนกันอันนี้ก็ต้องถามว่าถ้า
ครับ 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 มีแพลตฟอร์มใหม่ๆเข้ามาใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะแล้วจะทำยังไงก็คือไปตั้งกำแพงจะตั้งกำแพงภาษีมากก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวก็ผิดกฎการค้าโลกแต่มันก็ต้องมีการดูแลหรือเปล่าซึ่งเอกชนก็บอกว่ายังไงก็ตามเท่าที่ผมสรุปเนี่ยนะปรับโครงสร้างอันนี้ระยะยาวแต่ระยะสั้นขอเงินหมื่นพี่ก๊อฟ
ครับ ครับ ใช่แล้วก็ จากที่เราทำ Nation Poll นะครับก็มีการไปสำรวจนโยบายต่างๆที่มีการประกาศออกมาจากทั้งรัฐบาลเองแล้วก็จากการที่คุณทักษิณมาพูดนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะมาเป็นนโยบายของรัฐบาลเนี่ยมีหลายเรื่องเหมือนกันที่ประชาชนไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นเรื่องการเช่าที่ดินระยะยาว
อันนี้ไม่เห็นด้วยที่สุดโพลไหนทำก็ไม่เห็นด้วย
นะแล้วก็เรื่อง Entertainment Complex
อันนี้คะแนนเห็นด้วยของ
อันนี้ก้ำกึ่งใช่ไหมฮะ
Nation Poll ไม่ถึงครึ่ง40 กว่าๆไม่ถึงครึ่งดี
นะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเหมือนกับว่าต้องทำความเข้าใจกันต่อ
ครับ
นะครับ
นี่แหละท่านผู้ชมครับอันนี้ถ้าเกิดใครอยากจะคอมเมนต์ได้นะครับในช่องทางออนไลน์ว่า
ครับ
แล้วท่านผู้ชมอยากเห็นนโยบายรัฐโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจอยากเห็นอะไรบ้าง1 2 3หรืออยากจะให้ช่วยอะไรกระซิบบอกได้เลยฮะนักการเมืองหลายคนก็ดูก็อ่านคอมเมนต์อยู่เหมือนกันก็เผื่อจะไปถึงนะครับนี่เป็นทั้งหมดของเนชั่นสุดสัปดาห์ในวันนี้ครับพี่ก๊อฟและผมลาท่านผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ